สวัสดีนะคะ เมื่อเช้านะคะก็คุยกับเด็กๆเด็กๆก็คุยกันอยู่ในรถนะคะเรื่องของการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จครูก็ยกเรื่องราวในพระไตรปิฎกเรื่องหนึ่งนะคะว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งอะค่ะพยายามที่จะตีเมืองไปตีทุกครั้งเนี่ยก็จะไปตีถึงใจกลางเมืองเลยแล้วก็แพ้แพ้แพ้กลับมาตลอดวันหนึ่งนะคะก็แพ้กลับมาแล้วเนี่ยก็เลยหนีทัพคือหนีจากข้าศึกที่กำลังไล่จับตัวค่ะก็ไปแอบอยู่ที่มุมข้างบ้านของ คนยากจนที่อินเดียครอบครัวหนึ่งนะคะปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยแม่ที่ยากจนนั้นเนี่ยก็ทำขนมเบื้องให้ลูกชายตัวเล็กนะคะก็เห็นขนมเบื้องปุ๊บก็หยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กัดกล้วมลงไปตรงกลางเลยเนี่ยปรากฏก็ร้อนมากแล้วก็ลูกก็เลยร้องไห้จ้าแม่ก็เลยบอกว่าแกเนี่ยมันโง่เหมือนกับ พระราชาองค์นั้นเลยที่จะไปตีเมืองอ่ะจะตีทีไรเนี่ยก็จะพยายามตีตรงกลางเมืองตรงใจกลางทุกทีแล้วก็พ่ายแพ้กลับมาทุกครั้งไม่เรียนรู้ถ้าเกิดอยากที่จะได้สำเร็จอ่ะก็จะต้องตีตรงขอบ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 เข้าไปก่อนแล้วถึงค่อยเจาะไปตรงกลางลูกก็เหมือนกันถ้าลูกจะอยากกินขนมเบื้องอันเนี้ยโดยที่มันไม่ไหม้ปากอ่ะก็ให้ลูกอ่ะค่อยๆกัดกินจากด้านข้างด้านข้างด้านข้างเข้าไปก่อนจนกระทั่งเจาะถึงตรงกลางลูกถึงจะรับประทานได้อย่างดีดังนี้เป็นต้นนะคะเรื่องราวนี้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ เช้าวันนี้หรือเดือนนี้ปีนี้พวกเราอยากทำบางสิ่งบางอย่างอย่ามุ่งเจาะไปแต่ตรงที่เราต้องการอย่าลืมเก็บรายละเอียดของบริบทเก็บบางสิ่งบางอย่างคือมันมีบางอย่างที่คุณอาจจะทำหัวกะทิมันยังไม่ได้เลยตอนนี้ให้สำเร็จแต่คุณสามารถทำมีอิทธิพลกับบางสิ่งบางอย่างที่เล็กๆที่รายรอบอยู่แล้วเอื้ออำนวยให้เกิดความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำหรับเช้าวันนี้คุณทุกคนกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้สิ่งที่คุณรักที่คุณปรารถนามาครอบครองการที่คุณต้องการที่จะได้สิ่งนั้นมานะคะคุณจะต้องเซตบริบทเก็บรายละเอียดแล้วเริ่มหย่อนเศษขนมปังเอาไว้ตามทางว่าในการสร้างให้คุณเข้าถึงเป้าหมายอย่างที่คุณต้องการให้ได้ครูอ้อยและพี่ๆเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ